ส่วนละครร้ายเดียงสาเย็นวันพรุ่งนี้เสนอให้ชมเป็นตอนจบแล้วค่ะ บทสรุปเรื่องราวและปัญหาต่างๆ จะได้รับการคลี่คลายยังไง และความสัมพันธ์ของแต่ละคู่จะ happy ending สมหวังสมใจคุณผู้ชมหรือเปล่า แต่อย่าเพิ่งวางใจค่ะ เพราะหนุ่มบิวแอบมา spoil ว่ามันจะมีเรื่องที่ทำให้เกิดความดราม่าขึ้นมาอีก เอาละสิ พี่หินกับหนูจ๋าจะฝ่าฟันอุปสรรคไปได้ยังไง รอชมพร้อมกันค่ะ
ตอนนี้บทสรุปมันก็เกือบจะสรุปทุกคู่แล้ว แต่อยากจะให้ชมว่าแบบว่าทุกคู่เนี่ยจะ happy กันทุกคู่หรือเปล่า นี่ มอบดวงใจให้ <laughs> ให้หนูจ๋าอันนี้ให้หนูจ๋าฝากให้หนูจ๋าด้วยนะฮะ แต่ดูตัวเองเขินเหมือนกันนะ เขินแบบเขินแบบเวลาคำพูดพี่หินน่ะจักจี้หน่อย คือแบบมันเป็น dialogue ที่แบบเราอยากจะสร้างให้มันแบบให้มันมีความน่ารัก ขอเสริมนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ย improvise ไปพอเห็นอาไทย improvise ทั้งเรื่องเลย แต่ลองดูลองดูมันจะมีแบบจุดที่แบบพลิกพลิกอะไรนิดๆหน่อยๆมีด้วยตอนสุดท้ายเนี่ยอ่าลองดูมันพูดไม่ได้อ่ะมันพูดไม่ได้มันมันจะมีความแบบ จะแบบจะ happy แล้วอ่ะก็จะมีจุดที่ทำให้แบบมีอุปสรรคเข้ามามีปัญหาชีวิตเข้ามาแล้วของหินกระจ๋า พอเข้ามาปุ๊บ แล้วไปดูกันฮะตอนสุดท้ายว่าจะเป็นยังไง เย็นวันพรุ่งนี้นะฮะเวลาหนึ่งทุ่มตรงนะครับก็ฝากละครเรื่องร้ายเดียงสาด้วยนะครับ
เปิดจอรอชมตอนจบพร้อมกันกับละครร้ายเดียงสาเย็นวันพรุ่งนี้ สิบเก้านาฬิกาค่ะ
ช่อง เจ็ด HD ที วี เพื่อคุณ